สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการให้ชุดตำรวจสืบสวนนครบาลร่วมกันจับกุมตัวนายกฤติเดชชื่อเดิมธนทรหรือเสียมีนพงษ์ประภาส หรือนายธนทรจิตตาอายุ 27 ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาตลิ่งชัน ลงวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ในข้อหาฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ในพื้นที่สน.บางพลัด พบประวัติก่อเหตุมาแล้วกว่า 9 คดีและอีกไม่ต่ำกว่า 10 คดีผู้เสียหายที่ไม่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้ พฤติการกล่าวคืออภิมหานักต้มตุ๋นรายนี้ปัจจุบันเขามีอายุ 27 ปีทักษะการต้มตุ๋นชั้นเยี่ยม มิจฉาชีพรายนี้เป็นที่รู้จักในนามเสี่ยมีนเจ้าตัวเป็นเด็กหนุ่มมีใบหน้าหล่อเหลาเป็นอาวุธสร้างโปรไฟล์ในโลกโซเชียลเป็นไฮโซถ่ายรูปกับรถหรูซึ่งเป็นรถผู้ใดก็ไม่ทราบ หรือการโชว์สลิปการโอนเงินเยอะๆอวดนาฬิกาเรือนแพงขณะควบพวงมาลัยรถหรูและอีกต่างๆมากมายที่เจ้าตัวสรรหาทำ เพื่อประกาศให้ทุกคนรับรู้ถึงความหล่อรวยของตัวเองในโลกโซเชียลไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเจ้าตัวยังตระเวนไล่ทักหาบรรดาไฮโซดาราคนดังที่มีตัวตนอยู่จริงเสริมบารมีให้กับโปรไฟล์ตัวเอง และเมื่อโปรไฟล์เจ้าตัวเลิศอลังแล้วก็จะตระเวนไล่ป้อหยอดเหล่าบรรดาหญิงสาวและสายมูในโลกโซเชียลด้วยสภาพภายนอกเป็นชายหนุ่มไฮโซหน้าตาดีบวกกับทักษะการเกี้ยวพราสีอย่างช่ำชอง ทำให้ความสัมพันธ์เจ้าตัวกับเหยื่อก้าวไปสู่การนัดพบเจอหรือหลอกลวงซื้อขายออนไลน์เป็นไปอย่างง่ายดายคนร้ายจะแต่งตัวดีมีฐานะเสมือนเป็นไฮโซจริงแต่ที่เหลือร้ายคือทักษะการสนทนาที่มักจะอวดอ้างว่าตนรู้จักไฮโซคนดังหรือผู้มีอำนาจคนนั้นคนนี้และคนร้ายยังอ้างว่าตนเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆซึ่งคนร้ายอ้างบ่อยคือเป็นเจ้าของเต็นท์รถเจ้าของสำนักกฎหมายเป็นเจ้าของกิจการต่างๆอีกมากมายในการสนทนาครั้งแรกมักจะส่งรูปรถหรูและสลิปการโอนเงินไปโชว์เหยื่อหญิงสาวสร้างภาพเป็นหนุ่มไฮโซหล่อรวยจิตใจสายบุญ มีทักษะในการสร้าง first impression ต่อหญิงสาวทำได้อย่างชำนาญ ทำให้บรรดาหญิงสาวเคลิบเคลิ้มมโนว่าได้เจอชายในฝันแต่พอคบหากันพักหนึ่งก็จะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงเพื่อเอาทรัพย์สินหรือการเชือด โดยการเชือดอย่างไรนั้นขึ้นกับสถานการณ์ในความสัมพันธ์ทั้งสองโดยส่วนใหญ่เหยื่อจะถูกยืมเงินและถูกหลอกลวงเช่นการยืมรถและแอบไปจำนำในตลาดมืดก่อนจะหายเข้ากลีบเมฆเหยื่อบางรายเมื่อหากคนร้ายรู้ว่าเธอมีฐานะยากจนก็ยังโทรมาลวงให้โอนเงิน21 บาทหลอกว่าเป็นค่าทำบุญคนร้ายรายนี้ตระเวนก่อเหตุลักษณะนี้มาหลายปีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า30 รายความเสียหายไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทต่อมาคนร้ายรายนี้ถูกตำรวจออกหมายจับตามมาเป็นขบวนกว่า9หมายจับ พลตำรวจโททิติแสงสว่างจึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมชุดสืบนครบาลแกะรอยงานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อคนร้ายมีทักษะประสบการณ์ก่อเหตุและ up level การหลบหนีจากการจับกุมมาอย่างช่ำชองหลังจากเคยถูกจับมาหลายครั้ง จนกระทั่งชุดสืบสวนได้เบาะแสจากพลเมืองดีให้เบาะแสว่าผู้ต้องหารายนี้ตระเวนทักหาโชว์รูมรถในโลกออนไลน์เพื่อหานายทุนมาร่วมทำธุรกิจพลตำรวจตรีธีรเดชไม่รอช้านำกำลังติดตามเบาะแสไปจับกุมพบเหยื่อรายล่าสุดกำลังต้องมนต์เสน่ห์คนร้ายชุดสืบสวนได้เบาะแสว่าคนร้ายกำลังหลอกให้นายทุนรายนี้มาร่วมลงทุนเปิดโชว์รูมรถหรูบนที่ดินทิพย์ของผู้ต้องหาจึงต้องแข่งกับเวลาเร่งหาตัวผู้ต้องหารายนี้และต้องจับให้ได้ก่อนก่อเหตุครั้งใหม่พลตำรวจตรีธีรเดชทราบเพียงเบาะแสว่าคนร้ายไม่อยู่นิ่งกับที่และระวังตัวมากก่อนนำกำลังหาตัวกว่า3สัปดาห์กระทั่งวันที่8ตุลาคมเวลาประมาณ 23 นาฬิกาสามารถจับกุมคนร้ายได้ที่สถานีกลางบางซื่อแขวงจตุจักร ขณะที่คนร้ายกำลังเดินเท้าจากย่านพหลโยธินสู่จุดหมายจังหวัดราชบุรี นายกฤติเดชให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาระบุว่าตนเองจบชั้นม.6 ชีวิตของตนลำบากพ่อแม่แยกทางกันเกิดความหลงผิดลองผิดลองถูกตนเป็นหนุ่มหน้าตาดีชอบถ่ายรูปกับรถหรูเป็นหนุ่มโปรไฟล์ดีในโลกออนไลน์ เลยมีผู้หญิงเข้ามาหาเยอะ ตนจึงมีแฟนหลายคนคบซ้อนพร้อมกัน 4-5 คนเมื่อผู้หญิงเข้ามาจะทำทีคบหาเพื่อหลอกยืมเงินโดยเคยยืมสูงสุดหลักล้านบาทเพื่อไปเล่นพนันออนไลน์จนหมดทำให้ชีวิตเกิดปัญหาเครียดไม่มีเงินเกิดปัญหาชีวิตเรื่อยมาเรื่องที่ถูกจับรอบนี้เป็นเพราะตนได้โพสต์ขายทะเบียนและหลังจากผู้เสียหายโอนมัดจำแต่กลับยกเลิกการซื้อขายจากตนและขอเงินคืนแต่ตนได้ใช้เงินไปหมดแล้วจึงไม่มีเงินคืนให้ผู้เสียหายส่วนเรื่องคดีอื่นๆทุกคดีเป็นเกี่ยวกับการซื้อรถตนพยายามเคลียร์จนหมดพร้อมเปิดหน้าเพื่อให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความและอยากเตือนผู้หญิงในโลกออนไลน์ว่าอย่ามองคนภายนอกเพราะความจริงอาจไม่เหมือนที่เห็นในโลกออนไลน์ และขอให้สัญญากับผู้การจ๋อเมื่อพ้นโทษจะกลับตัวเป็นคนดี หลังจับกุมตำรวจนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางพลัดดำเนินคดีตามกฎหมาย
ยืนยันเป้าหมาย
ชื่ออะไร
มีนครับ
อันนี้เป็นหมายศาลอาญาตลิ่งชันนะ ลงวันที่ 13 มิถุนาปี 2567 นะครับ ซึ่งต้องหาความผิดฐานฉ้อโกง โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ รู้ไหมว่ามีหมายจับ
ทราบครับคุยกับผู้เสียหายตลอดเลยครับ
แล้วหนีทำไม
หนูแค่แบบตั้งหลักแล้วก็จะชดใช้เขาและให้เขาถอนให้เขาบอกว่าเขาจะยอมความ
อ่าฮะ
ครับ
ครั้งที่แล้วเราก็บอกแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว
หนูก็สำนึกผิดหนูว่าผู้การจ่อให้หนูให้โอกาสหนู หนูก็ตั้งใจทำโอกาสหนูก็ สมัครงาน หนูพยายามเต็มที่แล้วครับ
แล้วเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเอารถเขาไปจำนำอีกแล้วใช่ไหม อย่าคิดว่าไม่รู้นะตำรวจตามมาอยู่
ครับ
ทำไมทำอีก
หนูเอาเงินไปชดใช้ครับให้ผู้เสียหายครับ
แล้ว
แล้วหนูคืนไปแล้วครับคืนให้เขาไปแล้วครับ
คืนให้ใคร
คืนให้ผู้หญิงเจ้าของรถไปแล้วครับ
ใครชื่ออะไร
แพรครับ
คืนให้หมดแล้วเหรอ
คืนหมดแล้วครับแน่ใจครับ
แน่ใจ ไม่ไป
ครับ